วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องลายผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวหนึ่งของ Bandai นะครับ ซึ่งลายนั้นก็คือ 30 Minute Mission Sister ครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ ก่อนหน้านี้ลุง Bandai คนขยันนะครับ ก็มีการประกาศออกพาโมแปลกๆออกมานะครับ อย่างเช่นตัวต่อปริศนาพันปีนะครับ ที่จะไม่มีคู่มือให้ แล้วก็มีเจ้าตัวคอยคิงตัวเบิ่มนะครับ ออกมาให้นักสะสมได้ตามหากันมาสะสมนะฮะ ข่าวล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็คือจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา ในชื่อที่เรียกว่า 30 Minute Mission Sister นะครับ ซึ่งที่คาดการณ์กันไว้นี่ก็คือ ก็จะเป็นโมเดลแบบประกอบในรูปแบบของสาวน้อย ประมาณ Flame Arm Girl ของโคโตบุคิยะอะไรประมาณนี้ ทีนี้ที่น่าสนใจนี่ก็คือลายนี้น่าจะเป็นลายที่เป็นย่อยๆออกมาจาก 30 Minute Mission ที่ Bandai พยายามผลักดันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งจุดเด่นของลายนี้ก็คือการที่ part สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้อย่างอิสระไม่ว่าจะเป็นใบหน้า ทรงผม สีตา หรือว่า body รูปร่างอะไรประมาณนี้ ด้วยความที่ว่าลายนี้สามารถเล่นกับ 30 Minute Mission ได้นะครับ แปลว่าพวกเกราะอาวุธ อุปกรณ์ติดตั้งต่างๆเนี่ยน่าจะสามารถใช้ด้วยกันได้ โดยในตอนนี้เนี่ยทาง Bandai ก็ได้มีการปล่อยภาพพวกใบหน้า ทรงผมแล้วก็ภาพเสริมต่างๆเนี่ยเริ่มมีตัวนำร่องออกมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ชอบก็อาจจะลองหามาเล่นดู ตัวนี้น่าจะวางจำหน่ายช่วงประมาณเดือน 7 ปี 2021 นะครับ ด้วยราคาประมาณ 2,300 เยน ตีเป็นเงินไทยก็น่าจะเกือบๆ1,000 บาทได้ฮะ อันนี้เฉพาะชุด starter ตัวนี้นะครับ ชุดที่เป็นแพ็คเสริมอื่นๆน่าจะทยอยออกมาเรื่อยๆ ผมว่าสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นี่ก็น่าจะหามาเล่นนะ แล้วก็ได้ยินมาว่าส่วนลูกตานะครับจะเป็นการ paint มาด้วย ไม่น่าจะเป็นการติดด้วย decal เพราะอย่าง 30 Minute Mission เนี่ยครับที่ออกแบบมาเนี่ยก็ออกแบบมาสำหรับคนที่มีเวลาไม่มาก ซึ่งอาจจะต้องการ custom ของเล่นโดยที่ใช้วิธีเปลี่ยน part นะครับ แต่ว่าไม่ได้ต้องการที่ทำสีหรือว่ามานั่งทำการติด decal สติกเกอร์พวกนี้ ดังนั้นลูกตานี่น่าจะเป็นการ paint ครับ ยังไงสำหรับคนที่สนใจก็เก็บเงินรอไว้ได้เลยนะครับ คิดว่ากรกฎานี้น่าจะได้เจอกัน โอเค ก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ แล้วก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ